ดูมวยสดวิต่อวิผ่านแอปพลิเคชัน Prime TV เริ่มต้น 49 บาทเท่านั้น
ภัฏอุบลราชธานีครับ ท่านธรรมลักษณ์ ละ อองมนนะครับ นี่ครับก็ท่านอธิการบดีของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีครับ ปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสันติอุบลนะครับชื่นชอบดาวดังครับน้องโรสนะครับน้องโรสบ้านเจริญสุข55 ครั้งชนะ40 แพ้15 ครั้งครับ
เอาละครับคู่นี้ก็ถือว่า เก๋าเลยนะครับฝ่ายแดงเก้ามงคล ร้างสังเวียนไปพอสมควรนะครับไปรับใช้ชาตินะครับติดทีมชาติ คิกบ็อกซิ่ง เป็นระยะเวลานานนับปีเหมือนกันนะครับวันนี้กลับมาชกมวยไทยในรอบ2 ปีเต็มนะครับมาเจอกับชามะนาวมราชภัฏอุบลสภาพร่างกายความต่อเนื่องนี่อยู่กับชามะนาวแน่นะครับในขณะที่เก้ามงคลเองถึงจะไปชกคิกบ็อกซิ่งก็ซ้อมตลอดแล้วก็ออกร่างกายแล้วครับ ค่อยๆขยับเข้าไปเก้ามงคลมาชิงเดินก่อน
ตรากระต่ายบริษัทบุญส่งโอสถจำกัดยาดองเหล้าตักเก้าเหรียญยาแก้ไอตราอาปาเช่เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่น้ำมันยาตรามาวินแป้งโยคีในรัศมีวงกลมยาดมตราไผ่คู่คนสวยมีไว้ดูไผ่คู่มีไว้ดมและสำหรับท่านใดที่มีปัญหาผิวแห้งคันแพ้เหงื่อขึ้นผดขึ้นสะเก็ดให้ทดลองใช้สบู่สุกสกินสบู่สมุนไพรที่เป็นแผนโบราณต้านผิวหนังอักเสบมีกลิ่นเหงื่อกลิ่นตัวกลิ่นคาวใช้สบู่สุกสกินสั่งซื้อโทร 02 016 0000 วัทีไลแอททีวี999 ขอบคุณคุณณรงค์ว่องประเสริฐการบริษัททวินสเปเชียลจำกัดขอขอบพระคุณครับ
เดินขยับเข้าหาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับเก้ามงคลโอ้มีเจาะยางหนักๆแรงๆเหมือนกันนะครับเตะขาต่อยหมัดดูว่าชามะนาวชกในเกมตั้งรับนะครับแต่ก็มีโต้ตลอดเหมือนกันนะครับเอาละครับโดนขาเข้าไปอย่าสะดุ้งให้เห็นนะครับเก้ามงคลเบียดเร็วขึ้นแล้วด้วยครับมาถึงตอนนี้
หายไป2 ปีนี่เดินขู่เลยนะครับทางด้านเก้ามงคลเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ ส่วนน้ำเงินนี่เคลื่อนไหวร่างกายต่อเนื่องนะครับชามะนาวมราชภัฏอุบลครับ มวยของพี่สันติเมืองอุบลนะครับฟอร์มล่าสุดเก้ามงคลเนี่ยตั้งแต่แพ้น็อกเพชรแสนแสบสจ.โต้งปาจีนยก4 13 ธันวา 65 ก็ไม่ได้ขึ้นชกมวยไทยอาชีพเลยนะครับส่วนชามะนาวฟอร์มล่าสุดก็แพ้คะแนนให้กับซันวันของโอม MBK ครับ19 พฤศจิกายนที่รังสิตแห่งนี้ครับ เน้นช่วงล่างเป็นพิเศษเลยครับวันนี้เก้ามงคลหรือก้าวหน้าผิววายโยครับ
ชามะนาวโดนขาเข้าไปนี่โอ้แดงปื้นไปหมดนะครับแต่ก็ มีหมัดมีศอกคอยบวกอยู่ตลอดเหมือนกัน ประมาทไม่ได้นะครับเก้ามงคลเอาละครับในช่วงปลายยกที่2นะครับยังคงขยับเข้าหาค่อยๆขยับเข้าไปดูชามะนาวบวกหมัดอยู่ตลอดครับ
มวยไทย5 ยกนี่อย่าดูยก1ยก2อย่างเดียวครับ เกมยาวเน้นช่วงล่างเอาสวนหมัดมาเหมือนกันครับทางด้านชามะนาวเอาละครับเริ่มจะทนได้เหมือนกันครับ ปลายยกที่2ขยับ ช่วงท้ายครับหมดยกก่อนครับ พักแป๊บเดียว
โสมและผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโสมเกาหลีตังกุยจับตราแปรงสีฟันคู่เครื่องดื่ม GSD ตาโสมเกาหลีตังกุยจับพร้อมด้วยเครื่องดื่มโสม OT ดีเพราะมีซิงค์แอลแคนาทีนและโสมสกัดขวดใหญ่แค่10 บาทคุณณรงค์ว่องประเสริฐการบริษัททวินสเปเชียลจำกัดขอขอบพระคุณครับ
มียาฉีดมา 50,000 บาทด้วยนะครับให้กับชามะนาว ยกนี้นี่ไม่สนแล้วนะครับเก้ามงคลก็พยายามจะเบียดนะครับเตะขาต่อยท้องต่อยหน้าชามะนาวพยายามโต้เหมือนกันหมัดขวานี่โอ้โหเวลาออกหมัดนี่ทิ้งทั้งตัว มาดูวงใน เริ่มจะไล่แขนแทงสู้นะครับไม่กลัวแล้วครับชามะนาวขยับเข้าไปอยู่ที่เก้ามงคลเองประมาทไม่ได้นะครับขยับเข้าไปแบบนี้นะครับดูจังหวะการต่อยหมัดของชามะนาวนี่ดูว่าน่ากลัวครับ
คำถามคือ2ปีที่หายไปนี่จะมีปัญหาสำหรับเก้ามงคลหรือเปล่าครับ ดันเสียจังหวะไปนิดนึงครับ ชามะนาวเครื่องติด ติดไม่ติดครับวงไหนว่ามีศอกด้วยครับเก้ามงคล เตะขาไปครับแข้งขวาเกี่ยวใจคืนได้ไหมเกี่ยวคืนด้วยแข้งขวาครับ ถือว่าเป็นมวยฝีมือที่กระดูกกระเดี่ยวดีมากๆอีกคนหนึ่งในรุ่นนี้นะครับสำหรับเก้ามงคล ดังมาตั้งแต่เด็กครับแต่ว่า2ปีนี่แหละครับ5ยกนี้จะเป็นยังไงครับ ยกนี้ยกที่3นะครับผ่านไปนาทีครึ่ง
โอ้โหครับ มานายครับโอ้โหเอ้ามีตัดลำตัวครับเก้ามงคลแต่ว่าชามะนาวครับมายัด
ได้เหมือนกันนะครับชามะนาวเก้ามงคลผลักออกมาครับ ตื้อเข้าไปครับยกได้ไหม เก้ามงคลพยายามจะเก็บอาวุธด้วยการกดแขนรวบไว้ครับยังตีไม่ได้ครับ
อ่ะนี่ครับ โอ้โห ชามะนาวครับมาตอนนี้ หาตัวเก้ามงคลอยู่ครับมาสลับแล้วก็เสียบด้วยเข่าซ้ายโอ้นี่ครับกำปั้นมาแล้ว ว่านายผลิตภัณฑ์นมเมจิเจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่ายพร้อมด้วยอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายส่งเสริมสนับสนุนอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันของมวยมันสนั่นเมืองของเราในวันนี้ขอบพระคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพราย
ออกมาเปิดเกมชนแล้วนะครับชามะนาวยกนี้นี่โอ้มีแข้งแล้วก็พยายามจับปล้ำในตีเข่าเก้ามงคลต้องล็อกเอาไว้ก่อนนะครับมาดูกันนะครับว่า เกมนี้ยืดเยื้อไปแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับถ้าเดินช้านี่เก้ามงคลนี่ดักออกแข้งต่อยหมัดทำได้ดีนะครับชามะนาวก็ไม่สนพยายามจะเบียดแบบนี้นะครับโอ้ปล้ำในเอาดูนะครับตีได้ไม่ได้เท่านั้นแหละครับตีไม่ถนัดกรรมการต้องแยกก่อนครับ
เริ่มจะจับเริ่มจะขึ้นคอได้เหมือนกันนะครับชามะนาวต้องทำให้เก้ามงคลนี่เหนื่อยให้เยอะที่สุดครับเพราะว่ามวยเหลือสังเวียนไปแข้งซ้ายครับติดตัวเข้าไปครับใหญ่ผมตีเอาตีไปครับเอาละครับ ความใหญ่ก็เริ่มจะสร้างปัญหาให้กับเก้ามงคลพอสมควรครับ
อ่ะนี่ครับ มาชามะนาวโอ้ยโดนขวากินฟรีไปก่อนครับมาเอาขวาหลุดซะอีกชามะนาว ว่ายังรวดเร็วอยู่นะครับว่าพละกำลังยังใช้ได้อยู่ครับเก้ามงคล เอานี่ครับ มารวบเผาเวลาไว้ซะด้วยครับโอ้โหดู มาชามะนาวจะทำอะไรก็ทำไม่ถนัดครับแต่ว่าเวลายังเหลืออีกเยอะเลยนะครับ อ้าวนี่ครับมาแฟนๆบอกให้บุกให้เบียดให้บี้เข้าไปครับมาทำยังไงก็ได้ให้เก้ามงคลยุบย่นให้ได้ครับมาแต่ว่าตอนนี้ ก็ดูครับมาเป็นเก้ามงคลซะอีกที่ตอนนี้ มาแต่แกก็สู้ยิบตาเลยครับชามะนาว
โอ้ชุดนี้นี่พยายามจะเร่งอย่างเต็มที่นะครับชวนปล้ำในชวนทะเลาะไปเรื่อยนะครับเก้ามงคลชกในเกมตั้งรับยังมีแข้งขวาคอยสกัดเอาไว้อยู่ที่ว่าชามะนาวนี่โอ้เข้าในเบียดปล้ำตีได้หรือเปล่านะครับเริ่มจะตีได้ที่เสียงเชียร์ก็คือเวทีไปหมดแล้วนะครับมาถึงตอนนี้เอาละครับต้องทำให้ต่อเนื่องกว่านี้ด้วยครับ
ออกลูกชัดเจนนะครับทางด้านเก้ามงคลแต่ว่าลูกขยันนี่มันอยู่ที่ชามะนาวครับเอาละครับมาลากมาตีได้ไหมมาเจอรวบใต้ปีก2 ปีนี่เริ่มจะสร้างปัญหาจริงๆนะครับอยู่ที่ว่าชามะนาวนี่ต่อเนื่องหรือไม่ต่อเนื่องครับต้องอย่าเว้นช่องไฟนะครับอย่าให้เก้ามงคลเอากดแขนไว้ตั้งไว้มา เนี่ยครับลูกกดแขนยังสร้างปัญหาให้ชามะนาวเหมือนกันนะครับ
นี่ครับมาเริ่มจะออกฤทธิ์จี๊ดจ๊าดและชามะนาวโอ้โหดูครับมา โอ้โหดูครับ ว่าเอา ดูว่าชิงกันอยู่ครับตอนนี้โอ้โหปลายยก4ครับ ว่าสถานการณ์คู่ขี้สูสีจริงๆเอาชามะนาวว่าไม่ละความพยายามครับโอ้โหแต่ว่าดูแม่แกก็ตั้งเอาไว้ครับเก้ามงคลหมดยกครับมาเดี๋ยวตามมาดูชิงดำยกต่อไปครับ การโดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์นะครับ 026626555 จากโตโยต้าเคมอเตอร์ครับ
มาตามกันต่อ3นาทีสุดท้ายนี่แหละครับเดี๋ยวได้รู้กันนะครับใครจะได้รับการชูมือชามะนาวยังคงเดินเบียดตลอดดูว่าเก้ามงคลอาศัยจังหวะฝีมือไม่ปะทะด้วยนะครับออกแข้งแล้วก็วนไปเรื่อยนะครับออกซ้ายออกขวาอาศัยหลักเหลี่ยมครับ
คู่นี้ครับนอกกับในครับบูบูกับบุญครับ ล็อกได้แต่ว่าทางด้านชามะนาวก็ตีได้ครั้งหนึ่งครับ กรรมการธีรวุฒิศรีละครครับแยก ลุยต่อนะครับอาศัยใหญ่ชามะนาวโดนแข้งขวาไปครับ เสียบเข่ามา คู่นี้นี่ออกหน้าไหนครับ ลูกชัดเจนกับลูกขยันครับติดตัวเขย่าตีได้ไหมแหมแข้งขายังยกบังอยู่ครับ
<laughs> นี่ครับ ว่าเอ้า ดูครับ มาเบียดเบียดเบียดเอาชามะนาว ดู โอ้โหก่ายป้ายกันอยู่ครับตอนนี้มันตีกันไม่ได้แล้วครับมากรรมการแกะแยกมาแยกมาตอนนี้ อาจจะเฉือนกันแข้งสุดท้ายเลยหรือเปล่าเอาชามะนาวโอ้โหเอาคนละแข้ง นาย ว่าไหนก็ มันยังโอ้โหทำได้ดีพอๆกันครับจังหวะนี้
เก้ามงคลถอยนะครับแต่ว่าจังหวะออกนี่ชัดเจนออกหนักๆออกสวยนะครับในขณะที่ชามะนาวได้ลูกขยันนะครับเดินเบียดเดินชนเข้าไปมีแข้งนำไปก่อนแล้วก็จับปล้ำในตีเข่า ดูว่าเก้ามงคลเองก็พยายามจะ ล็อกไล่แขนเอาไว้นะครับทำให้ชามะนาวก็ยังตีไม่ทัน
ปีแต่ว่าโอ้โหชกแบบนี้ มาถือว่าระบบหายใจนี่เข้าที่เข้าทางเลยครับ ดูครับ เดี๋ยวเราดูนะครับอาจารย์ธีรวุฒิ มา ไปทางไหนครับมาที่แดงครับวันนี้ก้าวหน้าเพชรยินดีอาคาเดมี่นะครับกลับมาแจ้งเกิดได้อย่างสวยงามเลยทีเดียวครับ
ดูชัด ดูเร็ว ดูได้ทุกที่ ที่ Prime TV